เริ่มใช้เซรั่มดูแลจุดซ่อนเร้นเป็นระยะเวลา สอง เดือน นี่คือสิ่งที่คุณจะสัมผัสได้ สัปดาห์ที่ หนึ่งถึงสอง สารสกัดไนอาซินาไมด์และอัลฟาอาร์บูติน จะเริ่มซึมเข้าสู่ผิวบริเวณจุดซ่อนเร้น ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีส่วนเกินที่เป็นสาเหตุของความหมองคล้ำ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากว่านหางจระเข้คาโมไมล์และใบบัวบก ที่ช่วยปลอบประโลมและลดความระคายเคืองจากการเสียดสี สัปดาห์ที่ สามถึงสี่ คุณจะรู้สึกได้ว่าจุดซ่อนเร้นเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้น อาการแห้งตึงลดลง ผิวไม่สากหรือหยาบกร้านเหมือนเมื่อก่อน และสีผิวบริเวณนั้นจะเริ่มดูสม่ำเสมอขึ้น สัปดาห์ที่ ห้าถึงหก สีผิวของจุดซ่อนเร้น จะแลดูสว่างขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ความหมองคล้ำที่เคยมี จะเริ่มจางลง และสัมผัสได้ถึงผิวที่นุ่มลื่นขึ้น อย่างชัดเจน ด้วยพลังจากโสม วิตามินอ e, ีและสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยได้ผิวบริเวณนั้นมีกลิ่นหอมสะอาดอ่อนโยน สัปดาห์ที่ เจ็ดถึงแปด กลิ่นไม่พึงประสงค์จะลดลง เนื่องจากผิวมีความสมดุลมากขึ้น ลดโอกาสการเกิดการเสียดสี และสะสมความหมองคล้ำในอนาคต คุณจะรู้สึกมั่นใจในทุกการเคลื่อนไหว บอกลาจุดซ่อนเร้นที่หมองคล้ำ แห้งแกร้น และไม่มั่นใจ ให้กลับมานุ่มเนียนใส และหอมอย่างเป็นธรรมชาติอีกครั้ง